วางระบบน้ำนะครับผม ที่ไร่ วันแรก ลองระบบน้ำ โซล่าเซลล์ เดินสายท่อ PE ใส่โคนไผ่เลย หัวสปริงเกอร์มินิ ปีกผีเสื้อเล็ก ท่อ PE 16 มิล แล้วก็ท่อ main เป็นท่อ PVC ครับผม น้ำ submerse นะครับไม่ได้ใช้ ไดดันน้ำ submerse จาก น้ำบาดาล โซลาร์เซลล์ครับผม ชุ่มฉ่ำเลย ฝั่งนี้เป็นมัลเบอรี่ พันธุ์อิสราเอล ครับผม ได้น้ำให้ไผ่แล้ว หน้าแล้ง พืชต้องการน้ำครับผม หัวนี้ บิดสายซะหน่อย ออกสวยงามมาก ครับผม ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง4 เดือนนะครับผม หลังจากหน้าฝน ก็เพิ่งเดินระบบน้ำ จากแผงโซลาร์เซลล์จาก น้ำ submerse พลังงานแสงอาทิตย์ครับผม ไม่ได้ใช้ไดดันนะครับผม นี่ โอเคครับออกอย่างนี้ เราลดทุกวันอยู่แล้วพลังงานแสงอาทิตย์ ไม่มีวันแห้งแน่นอน ไผ่สบายมีน้ำ ถึงจะออกแรงไม่แรงแต่ลดทุกวันได้ ลดทุกวัน ก็ชุ่มแล้วครับผมก็พอเพียงพอแล้ว นี่กำลังโตเลยไผ่ นี่ต้นสวยเลย ได้น้ำได้ปุ๋ย ครับผม หัวนี้มัน จุ่มลงดินเลย สายบิด หัวนี้สวยงามมากครับผม แป๊บเดียวชุ่มแล้ว ไร่ไผ่บงหวานนะครับผมปลูกไผ่บงหวาน ไร่ดินประดับฟ้าครับผมมหาสารคาม ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง ปลูกครั้งแรกครับ50ต้น ยังเหลือ50ต้นและเหลืออีกตัวต้นหนึ่ง รอเล่รอเล่อยู่ ถ้าตายก็เหลือ49แต่ได้น้ำแล้วก็รอดู ครับผมจบคลิปแค่นี้นะครับ